บ้านคือที่พักพิง แต่ไม่ใช่ทุกบ้านจะมีที่ให้ใจได้พักจริงๆ หลายคนต่อสู้ อดทน ทำทุกอย่างที่พอทำได้ ก็แค่หวังจะมีบ้านที่อบอุ่น มีมุมเล็กๆ ที่ได้หายใจโดยไม่ต้องระวังอะไร บางคนทุ่มเททั้งชีวิต บางคนใช้หัวใจแลกมันมา เพราะหวังว่าความรักความจริงใจของเราจะได้กลับมาบ้างแค่สักนิดก็ยังดี แต่หลายครั้งสิ่งที่ได้กลับมาคือความเงียบ หรือไม่ก็ความรู้สึกที่ทำให้เราต้องเข้มแข็ง ทั้งที่ไม่อยากเข้มแข็งเลย ความจริงคือ บ้านที่อบอุ่นที่สุด บางทีมันไม่ได้สร้างจากกำแพงหรือหลังคา แต่มันอยู่ในใจที่รู้จักโอบตัวเองในวันที่ไม่มีใครให้พัก ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังพยายามยืนได้ด้วยตัวเอง ขอให้รู้ไว้ คุณคือบ้านที่แข็งแรงที่สุดแล้ว เพราะสุดท้าย ที่พักพิงที่แท้จริงของใจเรา คือความเข้าใจและความรักจากตัวเราเอง